สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 ทุกคนนะครับ หลังจากที่ครูให้งานไป เมื่อวันที่1พฤษภาคม มันจะเป็นคณิตศาสตร์ทั้งหมด10ข้อซึ่งครูแบ่งออกเป็น10อาทิตย์ด้วยกันนะครับแต่วันที่11นี้ คุณครูต้องไปเก็บงานครั้งที่แล้วคือครั้งแรก นะป .4 นะครับของป .4 ก็จะมีข้อ1ข้อ2นะทำในงานครั้งแรก นะก็เป็นเรื่องของการอ่านจำนวน นะเขียนตัวหนังสือจากโจทย์ที่กำหนดให้นะครับครั้งที่แล้ว พอต่อมานะครับครั้งที่2เนี่ย นะครั้งที่2ที่ครูจะไปเก็บครั้งที่1เนี่ยนักเรียนต้องทำนะในข้อที่3และข้อที่4นะข้อที่3และข้อที่4นะครับครูจะมีโจทย์และก็ตัวอย่าง นะคืออ่านค่าประจำหลักนักเรียนก็ดูว่าค่าประจำหลักนั้น หลักตัวเลขที่คุณครูเขียนไปให้นะครับคือเลข1เนี่ยครูทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งเลข1อยู่ในหลักอะไรนักเรียนก็ไล่จากหลังสุดคือเลขหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักแสนคือตัวที่6ใช่ไหมครับ ตัวที่7คือหลักล้าน นะตัวที่1พอต่อไป ตัวที่1เลข1ก็จะอยู่ในหลัก10ล้านเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตอบว่า เลข1อยู่ในหลัก10ล้านมีค่าก็คือเอาจำนวนตัวเลขของมันคูณกับค่าประจำหลักค่าประจำหลักของมัน10ล้านก็คือ1คูณกับ10ล้านก็จะเป็น10ล้านถ้าเกิดว่า ค่าเกิด เป็นเลขอื่นว่าเป็นเลข3ก็เอา10ล้านคูณก็เป็น30ล้านอย่างนี้นะครับ พอต่อไปนะอันนี้คือ งานที่นักเรียนจะต้องทำ นะที่ครั้งต่อไปในครั้งที่2นะครับการอ่านค่าประจำหลัก แล้วก็หาผลต่างของจำนวนที่กำหนดให้นะป .4 ไม่ยากนะครับงานชิ้นที่1กับชิ้นที่2เนี่ยไม่ยากนะครับมีอะไรก็โทรมาถามเอานะครับถามครูก็ได้ถามครูประจำชั้นก็ได้นะครับ เราจะทำทีละสเต็ปไม่ใช่นักเรียนทำทั้งหมด นะครั้งที่แล้วที่ครูไปแล้วก็ได้ไปติดตามเป็นบางบ้าน นะทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเข้าใจผิดหมดเลยนะครับคือ แบบที่ให้ไปนั้นมันเป็น แบบฝึกหัดแต่ต้องทำในสมุดนะครับแต่ละข้อทำในสมุด นะอย่างข้อหนึ่งที่ครั้งที่แล้วที่ให้ทำนะอ่านเขียนเป็นตัวเลขแต่นักเรียนก็เขียนข้อให้นักเรียนเขียนจำนวน นะตัวเลขไทยและตัวหนังสือครั้งที่แล้วนะครับทวนให้นิดนึงเผื่อนักเรียนทำผิดจะมีเวลาแก้ไขเปิดดูในตอนนี้มีเวลาอีกวันหนึ่ง นะครับ 125,876 เนี่ย เขียนเป็นตัวเลขไทยนักเรียนก็เขียน 125,876 เป็นตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนักเรียนก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือ นะครับ ข้อที่2อ่ะเขียนจำนวนฮินดูอาราบิกและเลขไทยอันนี้คงไม่มีปัญหาอะไรครั้งที่แล้วนะครับแต่ครั้งที่2ที่ครูพูดไปคือ โจทย์นะครับเขียนตัวหนังสือนะก็ยังสัมพันธ์กันอยู่นะครับเนี่ยอาทิตย์ที่2ที่คุณจะไปวันที่11เนี่ยนักเรียนก็ต้องทำข้อที่3ข้อ4นะครับเขียนเป็นตัวหนังสือจากโจทย์ที่ครูกำหนดให้ นะมีตัวเลขแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือขึ้นมานะอย่างตัวอย่างนะครูยกตัวอย่างให้ไม่ให้ตรงแบบหัดนะครูยกตัวอย่างให้เป็น 8,790 นักเรียนก็ ANS R 8,790 อย่างเนี้ยสมมุตินะครับ นักเรียนก็ทำไปข้อ3นะครับข้อ3กับข้อ4ค่าประจำหลักอันนี้คือของป .4 นะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับครูอธิบายไปแล้วส่วนของป .5 นั้นนะครับนักเรียนดูป .5 นะครับป .5 นั้นหลังจากที่ได้งานในช่วงแรกไปแล้วของชั้นป .5 นะข้อ1นะข้อ1งวดแรกนะครับครั้งแรกครูให้เขียนจำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทย นะคุณครูคิดว่านักเรียนน่ะคงทำได้หรอกนะ ทำได้ไหมลูกเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยจำนวนนะครับมีจำนวนไม่มากนะป .5 ครูเขียนเป็นตัวหนังสือให้นักเรียนก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะครับเป็นการทบทวน นะส่วนข้อที่2นั้นเขียนเป็นตัวหนังสือครูให้จำนวนตัวเลขไปในหลักเป็นหลักล้านมาก10 ล้าน100 ล้านเนี่ยป .5 เรียนแล้วนะครับนักเรียนก็เขียนเป็นตัวหนังสือแต่งานชิ้นที่2ที่ จะต้องทำส่งครูนะครับชิ้นแรกนะส่งครู2ข้อละของคณิตนะครับงานชิ้นที่2เนี่ยคุณครูให้นะครับเป็นโจทย์ นะ ชิ้นที่2เนี่ยเป็นโจทย์นะครับอ่านค่านะค่า นะอ่านค่าประจำหลัก นักเรียนดูนะครับป.5 เนี่ยค่าจะคุณกำหนดไปให้ 56,784,321 แล้วตอนนี้ครูจะระบุตัวเลขไปเลข2เนี่ยอยู่ในหลักอะไร นักเรียนก็ต้องดูและหลักหน่วยคือหลังสุดไล่มาหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านนะครับตามจำนวนตัวเลขค่าของหลัก นะเมื่อรู้จำนวนตัวเลขแต่ละหลักแล้วเนี่ยนักเรียนก็หาค่าของมันเอาค่าประจำหลักคูณกับจำนวนเลขโดดตัวนั้นมันก็จะออกเป็นค่าประจำหลักนะครับอันนี้คือข้อที่4นะของป.5 อันนี้นะครับของป.5 การคูณ นะเพราะฉะนั้นการคูณเนี่ยนักเรียนดูดีๆนะ เวลาคูณเลขการคูณกับการบวกการลบ จะเหมือนกัน คูณเราต้องคูณจากหลักหน่วย เลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆคูณหลักหน่วยแล้วก็ไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันอย่างนี้การคูณ ส่วนการลบกับการบวกมีหลักเกณฑ์ง่ายๆคือตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยตัวตั้งกับตัว ตั้งกับตัวลบหรือตัวตั้งกับตัวบวกเนี่ยตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบแล้วก็หาผลลัพธ์ออกมานะครับอันนี้คือหลักการคูณแต่การหาร นั้นนักเรียนต้อง ตั้งหารยาวไว้หารยาวนะแสดงวิธีทำหารยาว หารต้องหารจากข้างหน้าไปหาข้างหลังนะลูกไม่ใช่หารจากข้างหลังมาหาข้างหน้านะตั้งหารยาวแล้วหารจากจำนวนข้างหน้าไปหาข้างหลังเหลือเศษเท่าไหร่ก็เอามาตอบ นะยังไม่ต้องถึงกับขั้นตรวจคำตอบนะตรวจคำตอบเราเดี๋ยวไว้มาเจอกันในห้องเราก็จะมาตรวจคำตอบกันอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้คือของป .5 นะเพราะจำนวน นะมันไม่ยากนะครับเพราะครูให้หารคูณหลักเดียวตัวตั้งหลักตัวตั้ง4หลักตัวหารตัวคูณ1หลักอย่างเนี้ย นะมันไม่ยากอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาค่าแตกต่างอย่างข้อ4เนี่ยจะมีข้อ1ย่อยข้อ2ย่อยนักเรียนดูนะหาค่า จำนวนที่แตกต่างกันนะครับหาค่าแล้วดูที่ว่าจำนวนอะไรมากน้อยกว่ากัน นะครับอันนั้นข้อที่4ส่วนป .6 นะป .6 ทำไปแล้วนะครับของป .6 นะป .6 ทำข้อ ค่าประมาณใกล้เคียง นะค่าประมาณใกล้เคียงเรียนดูไหมครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรียนไปค่าประมาณเต็ม10ครูบอกแล้วครูก็พูดไปฟังให้ฟังไปเที่ยวแล้ว ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10ดูที่ นะหลักของมันดูที่หลักหน่วย ถ้าตั้งแต่5ขึ้นไปก็บวกหลัก10ไป1นะสมมุติว่าหลักหน่วยเนี่ย มันเป็น5หลัก10เป็น3นะเราก็บวกหลัก10ไป1ก็เป็น4หลักหน่วยก็เป็น0แต่นี้งานชิ้นใหม่เนี่ยมันใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนักเรียนดูนะครูยกตัวอย่างให้ 6,570 เห็นไหมจำนวนเต็มพันต้องลงท้ายด้วยพัน จำนวนเต็มพันนักเรียนดูที่หลักร้อยหลักร้อยคืออะไรคือเลขอะไรลูกเลข5ใช่ไหมลูกเลข0คือหลักหน่วยเลข7หลัก10เลข5คือหลักร้อยนี่เนี่ยใกล้เคียงจำนวนเต็มพันต้องดูที่หลักร้อยลูกถ้าเป็น5เราก็บวกหลักพัน หลักพันคือเลขอะไรลูกเลข6ใช่ไหม บวกไป1ก็เป็นอะไรเป็น 7,000 เห็นไหมเนี่ยนักเรียนง่ายๆแค่นี้ถ้าจำนวนเต็มพันดูที่หลักร้อยหลักหน่วยกับหลักสิบไม่ต้องไปดูมันเลย นะจำนวนเต็มพันดูที่หลักร้อยอย่างที่เคยยกตัวอย่างไง มีเงินอยู่ 6,570 มีเงินอยู่ประมาณกี่พัน 6,500 มันก็ใกล้กับ 7,000 แล้วใช่ไหมลูกสมมติว่ามีเงินอยู่ 8,400 8,400 ใกล้เคียงจำนวนเต็มพันหลักร้อยเป็นเลข4มันไม่ถึง5ก็มีแค่ 8,000 เนี่ยหลักการแค่นี้นะลูกนะ ต่อไป หาผลลัพธ์จากโจทย์ที่กำหนดให้เห็นไหม ครูมีข้อ3กับข้อ4นะของข้อ6หาผลลัพธ์แสดงที่ทำนะลูกอันเนี้ย นะอย่างข้อแรกเนี่ยที่ครูให้ไปเนี่ยมันมี2วงเล็บ นักเรียนต้องหาคำตอบทีละวงเล็บ ได้วงเล็บได้คำตอบทั้ง2วงเล็บแล้วมาดูเครื่องหมายระหว่างวงเล็บถ้าเป็นลบก็เอาคำตอบทั้ง2อันมาลบกันแล้วก็ตอบ นะอันนี้ป.6 ไม่ยากเพราะว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันโดยเอา เครื่องหมายลบไว้ตรงกลางทำวงเล็บนะครับทำสองทางลงมาเลยทำสองข้างพร้อมๆกันลงมาได้คำตอบแล้วเอามาลบกันได้ตอบนะครับสนุกสนานนะครับอย่างที่เราเรียนทำในวงเล็บก่อน นะครับเสร็จแล้วก็เอามาลบกันข้อ1กับข้อ2นะข้อ3เหมือนกันนะครับคูณ ส่วนข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ในข้อ4นะครับ มันจะเป็นการหาค่านักเรียนดูนะ การหาค่า n บวก92เท่ากับ342นะวิธีคิดนักเรียนจะต้องเอา92อ่ะนะหลักการคิดคือทำให้เหลือ n ตัวเดียว ทำยังไงลูก เอา92ออก เพราะนั้น92ออกคือเอา92มาลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายเท่ากับเป็นสมการ เอาลบ ข้างซ้ายก็ต้องลบข้างขวาด้วย แล้วให้เหลือ n ตัวเดียวนั่นแหละคือการหานะครับเหมือนกันหมด การหารเขียนในรูปซะเป็นข้อ5เนี่ยนักเรียนเขียนเป็นรูปใหม่ x หาร8เท่ากับ109ถ้าเขียนให้ชัดเจนมันก็เป็น x แล้วก็ขีดนะครับหารด้วย8นะต่อมาจะทำให้เหลือ x เดียวทำไงครับก็เอา8มาคูณ8ตัด8หมดไปเหลือ x แล้วก็8มาตัด109นั่นแหละคือค่าของ x นะครับลบก็เหมือนกัน u ลบ7เท่ากับ25นักเรียนจะทำให้7หายไปก็ต้องเอา7มาทำไม มาบวก นะครับหายไป หรือเอาข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปเครื่องหมายเท่ากับนั้นครูเคยพูดแล้วว่าถ้าบวกข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปก็จะกลายเป็นลบถ้าลบข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปก็จะกลายเป็นบวก ถ้าหารข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปก็จะกลายเป็นคูณ นะข้ามเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายเนี่ยถ้าข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปเนี่ย นะเครื่องหมายจะเปลี่ยนบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก คูณเป็นหารหารเป็นคูณแล้วก็หาคำตอบออกมานะหวังว่านักเรียนทำได้นะครับไม่ยากนะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็โทรมาถามนะครับทำในสมุดนะครับทำในสมุด นะทั้งสองข้อข้อ3กับข้อ4อีก2ข้อนั้นน่ะทำแล้วเดี๋ยวครูจะกลับมาประเมินแล้วครูจะเขียน ข้อแก้ไขไปให้นะครับครูจะตรวจแล้วก็จะเขียนข้อแก้ไขไปให้นักเรียนว่านักเรียนนั้น ต้องปรับพื้นฐานอย่างไรบ้างนะอันนี้นักเรียนไม่ต้องไปซีเรียสผู้ปกครองไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะเป็นการปรับพื้นฐานว่าไอ้ที่เรียนไปปิดไป2 เดือนเนี่ยลืมหรือยังหลักการหารหลักการคูณนะครับอันนี้คุณครูหวังว่าผู้ปกครองและนักเรียนคงเข้าใจนะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเคร่งเครียดคือแบ่งเวลามาเรียนรู้บ้างนะครับไม่ใช่อย่างที่ไปทุกครั้งก็จะเจอแต่ผู้ปกครองว่าเล่นโทรศัพท์นะวันนี้ครูขอฝากไว้นะครับนะเราหยุดได้อย่างที่รัฐบาลบอกนะครับหยุดได้แต่เราหยุดเรื่องการเรียนรู้ไม่ได้เหมือนที่ผู้อำนวยการบอกไว้ตอนแรกนะครับเราหยุดโควิดเราหยุดได้หยุด นะหยุดพักอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแต่เราหยุดเรื่องการเรียนไม่ได้แต่การเรียนนั้น นักเรียนก็ต้องต่อเนื่องนะครับ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะครับต้องทำเองนะครับหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับก็มีอะไรก็สงสัยก็ถามแล้วถ้าผู้ปกครองมีอะไรที่จะเสนอแนะก็เขียนมาในสมุดได้นะครับสมุดที่จะส่งให้คุณครูที่ไปเก็บกลับบ้านนะครับเราต้องช่วยกันนะครับอันนี้คือเราต้องช่วยกัน เพื่อจะให้เรา ได้ ลูกหลานในทิศทางเดียวกันนะครับเหมือนปลูกต้นไม้เราก็ต้องตัดแต่งให้มันสวยงามด้วยกันนะครับทั้งผู้ปกครองและ ครูนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนลูกนะขยันทำการบ้านนะลูกสวัสดีครับ